ถอย
มันล้ม
ลงไปเล่นลงไปเล่นกูมีศพ
พี่อยู่เขาค่ายทหาร
แท็กข้างหลังไอ้ล็อกแท็กข้างหลัง
ว่าเขาค่ายทหารอะ
คนนี้
แท็กมันไอ้บัสไอ้บัส
ไอ้เหี้ยบาสนะครับมือ
อะไรมึง
บ้าเหี้ยอะไร
มึงรู้จักพวกกูดีเหรอไอ้สัตว์บัสฮะมึงรู้จักพวกกูดีเหรอไอ้สัตว์
มึงค่อยๆขับ ไอ้ได้บัสนะหื่นสไปนะโลกนะ
เงี้ยรอ
ขึ้นหื่นสไป
สวนเลยแหละ
เคนึงนะมีใครอยู่ปะ
ไอ้นั่นอยู่ไหนแล้ว
หื่นสไปขึ้นมาขึ้นมาไฮเวย์จะไปเส้นอาเทนา
ในเมืองมีใครดักไหม
เส้นอาเทนา
ดักนะผมเอานี่อยู่มาส่ง
ไปทางบ้านเรา อยู่บนไฮเวย์นะ
ทำอะไร
แตกของ
ตามหรือเปล่า
หลังแตกหมดล็อก ยิงบัมอย่างเดียว
ตำรวจในเมืองนะเป็นเคสใหม่
รถดิฟรถดิฟ
ล่วงล่วง
ค่ายทหารนะพี่มานะครับ
อะไรมึงฮะรถดิฟอะไร
อะไรมึงไอ้เหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยอะไรมึง
เอ๊ะเดียวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเพื่อนเลยนี่หว่าไม่เอาเพื่อนเลยนี่หว่า มึงไม่เพื่อนมึงไม่เอาเลยนี่หว่า
เฮ้ย อ้าวงานนี้สวยบัตร
ลองเรียกคนในวอลมาเติม
ในวอลมานี่ดิเดี๋ยวส่งจีให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยล็อกมึงยิงกูทำไมเนี่ย
ไอ้โกจัดการดิไอ้เหี้ยบัตรทิ้งเพื่อน
บัฟแม่งทิ้งไม่เอาใครเลยเว้ยเอ้ยกบเอาไปดิ
ไอ้กบมึงเอาไปดิ ส่งให้
กูส่งจีให้เด็กบอลแล้ว ไปมันต่อ ข้างหน้า ไอ้กบไปเอาศพไอ้กบไปเอาศพ
หน้าสอนอทางหน้าสอนอทางหน้าสอนอ
กบอยู่ข้างหลังให้กบไปเลยให้กบไปเลยกบอยู่ข้างหลังนะ
คดีนี้ เล่นแล้วไอ้เฮียบัตก็ไม่ไหว
มึงขับไปดูแลนโนโตดิมีรถแท็กดำอ่ะขับไปทางแลนด์ยา
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ไม่ได้แต่หนีหัวซุกหัวซนไหนอ่ะ
เออพี่ลองไล่ดูผมไม่ชัวร์นะ
ชน
บอสไม่เห็นเจอเลย
ผมก็ไม่เจอว่ะพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหไม่ใช่
ใช่นะพี่ชาย
ไม่เจอพี่โก
ไปซ่อมรถ
ไอ้โกในวอลไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันบอกไม่ใช่ คนที่ขับแท็กคือเอบัส
เคลียร์แล้วไอ้บอสตรงที่กูส่งจีให้เคลียร์แล้ว
ที่เออแต่มันต้องไปเอาศพไม่รู้ไอ้กบไปเอายัง ไอ้บัสแม่งโคตรทิ้งเพื่อนนะโคตรทุเรศเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่คบไม่ได้นะกูบอกเลยไอ้เหี้ยนี่คบไม่ได้กูบอกเลยนะครับไอ้เหี้ยนี่คบไม่ได้นะครับไอ้เหี้ยบัสคบไม่ได้นะครับ
ทหารปะ
อะไรนะพี่เกตบอกอะไรนะพี่
แจ็คก็หายไปเลยนะ
แต่หน้าบ้านก็ได้นะ
เติมน้ำมันนะเติมน้ำมัน
เหี้ยตู้ไฟแม่งเดือด
ข้างหลังรถใครจอดดิวนกลับแม่งโดนจับอยู่หมดเลยนี่ว่าไม่ใช่มึงมีที่อันนี้กันไหม
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
กระสุน
ไอ้รถนั่งสี่เมื่อกี้มันเอาคอมา
655
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ไปที่บ้าน
ใครอยู่บ้านอันเมลวะ
ไปอยู่ด้วยเลย
เอบัสมันอยากเล่นตัวเป้งไงมันอยากเกิดเลยนี่หว่าแต่สุดท้ายเป็นไงไม่ไหวเหมือนเดิมเด็กปลายแถวกระจอก
อะไร
28 7 นาที
มันจะเลิกบัฟทุกคนอ่ะมันจี้ทุกคนอ่ะ
ใช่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 
อยากโด่งอยากดังอ่ะไอ้สัส
ใช่ใช่สุดท้ายก็เป็นแค่อะไร
ลูกน้องไอ้ตอนเนี่ยไอ้สัสเหี้ยเด็กใต้ตีนนี่เหี้ยตอนตอนนี้เหี้ยตอนใช้เป็นหมา
ใช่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 อันนี้จริงอันนี้จริงนะอันนี้จริงครับมันอยากเกิดเว้ย
รออะไรอ่ะเด็กมันอยากดังเด็กมันอยากพระอาทิตย์เข้าตาชายอ่ะเด็ก
กันครับ
ไอ้เหี้ยบัตตัวอยากชายหน่อยไว้
คนเรามันไม่ได้สมหวังกันทั้งคนนะครับพี่
ครับครับเพื่อนเนาะ
ครับเฟิร์ก
อันนี้ไอ้ศพนี่ไอ้บัสไม่เอาเพื่อนนะมึงจำไว้นะว่าไอ้บัสไม่เอามึงนะมากลัวกระสุนโคตรลั่นอ่ะไม่ไหวอ่ะกูนะบอกเลยชิวชิวจัดเลยโลเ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 ยเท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 โลเยโลเยไอ้ยาบ้านไม่ไหวกูมาแต่เป็นนะครับไอ้นี่มันกระจอกนะมันจะมาอะไรกูอยากจะบ้าไม่บัสมันอยากมีบทหรือเปล่าเดี๋ยวกูเขียนบทให้มันก็ได้มันเห็นจะต้องไปนั่งอันนี้เลยเดี๋ยวกูกำกับบทให้แม่งแจ่มๆเลยล่ะ <laughs> มันอยากเป็นพระเอกหรืออะไรล่ะ
เดี๋ยวพี่เก็บพวกกระป๋องมาเหยียบก่อนจะได้ไปขายพวกสแตนเลสอะ
โอ้โห
พวกโลหะอะไรเงี้ยพี่ได้เอาไปขายแบบเหยียบแล้วขาย
ไปออก
ของเก่ามือสองอะไรเงี้ยจะเอาอะไรกับผู้ชาย
ไม่ได้ขับไงคันนั้น
มือสองภาษี
กูครับ
เอล็อก
นั่งอยู่กับไอ้ฟิกไอ้ฟิก
หรือว่าจริงๆแล้วไอ้บัสอยากเป็นพระเอกหรือเปล่าเนี่ยมึงลองเขียนบทให้มันสวยๆดูดิเดี๋ยวกูเป็นผู้กำกับให้มันเองดีกว่ารอบหน้า เดี๋ยวกูเป็น ผู้กำกับให้มันดีกว่า
เออตัวนี้อยากเด่งอยากดังด้วยพวกตัวอยากชาย
เดี๋ยวกูให้แม่งเป็นอันนี้เลยพระเอก
เดี๋ยวกูพรมแดงให้มันเดินอ่ะ
เฮ้ยผมโดนมาไล่เส้นไอ้นี่ว่ะไดโนเสาร์ว่ะพี่มาขี่กลับบ้านมาขี่กลับบ้านเออลองขี่กลับบ้าน รอนะผมจะรอมันนะมีใครมามีใครมามีใครมา
ไปใกล้ไปใกล้
รอไว้รอไว้ขับทางตรงเลยผมขับทางตรงมาเลยไม่ต้องเบรกให้มันชนเลยเบรกให้มันชนเลย ได้สัตว์รอไอ้เหี้ยอะไรมาดิ
ลงน้ำมันลงน้ำมัน
มันอยู่ลงน้ำมันมันเดี๋ยวเข้าลงน้ำมันนะ
กูอยู่ลงน้ำมันกูอยู่ลงน้ำมัน
เออมันเข้าลงน้ำมันไปแล้ว
ตรงไหนเพื่อน
เข้าลงน้ำมันไปแล้วไอ้ สองคนเลยไม่อยู่กับเพื่อนเรามาที่เอ้าไอ้เหี้ย เอ้าไม่ใช่แก๊งเรานี่
คดี
ไล่นะตำรวจไล่เยอะมาก
ไม่คือมันขับจี้ผมนานเลย
พอก่อนเจโดนไล่ที่ไหน
ไม่เคสใหม่ปล่อยเลยเคสใหม่เคสใหม่ โดนแรกกระดาษกลาง วนเล่นอยู่
อยู่ไหนนะดา
นะ เยอะมาก
เดี๋ยวกูไปช่วยยื้อเป็นเคสใหม่เคสใหม่เล่นในเมืองให้
เคสใหม่
ทีเออว่าอีกสี่ทีเออ
ผมมันหลุดแล้วผมหลุดแล้ว
ไปรอแล้ว
แถวกระดาษกลางนะเยอะจัดเลย
ไหนจะไปช่วยยิง
เอาศพไปอุ้มรอบ
ผมหลุดแล้วผมหลุดแล้ว
ใช่กูเอาไป
อุ้มเลยอุ้มเลยหรือว่าพี่จะไล่ พี่จะหลับ
หอมันไล่
โอเคโดนไล่อุ้มเลยเดี๋ยวผมไปไล่เองถ้าถามอย่างเงี้ย
ตำรวจไล่
ตั้งแต่ที่กูเล่นมานี่
ชิวๆนะ
มีคนบัฟกูก็คือไอรีโอกับไอบัส
กูไม่มีใครบัฟกูเลยเพราะกูไม่เคยด่าใครเว้ยกูแบบเล่นเงียบจัด
อะไรอ่ะ
แต่ไอ้เหี้ยบัสมันมาเสียงดังใส่กูมันเป็นเหี้ยกูไม่เคยด่ามันนะสัตว์
เฮ้ยมึงว่าจบพอจบนี่จะมีมันจะโผล่ไปหน้าสภาถึง5 คนปะ
เล่นมากูไม่เคยเปิดปากด่าใครเลย
ไม่ว่าพี่ขอ airdrop มาเหมือนเดิม
กูว่างั้นนะ
อยากมีแสงจัดไอ้เหี้ย
airdrop ธนาคารมา
ให้มันมาเล่นลูกสองเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม airdrop ลูกสอง
แล้วลั่นหน่อย
ลองฉายแสงไปให้มันหน่อยไหมล่ะ
เออ
เล่นคนละลูกอ่ะ
เหี้ยมีไฟฉายปะวะ
มันไปลูกไหน
เดี๋ยวกูฉายให้แม่ง เต็มบบเลยเนาะ
เออ
ฉายให้แม่งคนเดียวเป็นอันนี้เลยพระเอกเลย
รออะไร
แรงไงอยากออกตัวแรงไง
เราก็ไปหามันอ่ะ
แล้วมึงฟัง
มันคิดผิดแล้วตั้งแต่ที่เอาไอ้บัสมาจับแขน
รออะไรอ่ะจริงแล้วเว้ยตั้งแต่เหมือนมันเล่นปืนได้มั้งกูเล่นปืนกูเจอมันร้องใหญ่กูจับคันเดียวมันอยู่สองคันบอกกูโดนเฟอร์ไล่กูโดนเฟอร์ไล่แต่กูอยู่คันเดียวไอ้เหี้ยไอ้อยู่สองคัน
เพราะว่าสูตรขาว
แต่เมื่อกี้มันไม่ไหวนะครับ รู้มือนะครับ
ปืนมันกากจัดปืนในไฟมันโคตรไม่มีผลนะไอ้เหี้ยกาก
เอาไปย่อยทิ้งก่อนมั้งกูว่า
เออ
ได้ไหมได้ใช่ไหม
หรือเอาไปพวกเพื่อนเราดีที่เพิ่งเข้ามาว่าเอาไปเอาไปให้ไอแบกิว
เออ ดีกว่ามั้ง
เอาจริงนะ เอาไปให้ไอแบกิว
ปืนบวกสามไปให้ไอ้แบร์ไอ้จุ่มน้องกูยังมีผลงานมากกว่าพวกมึงไอ้
ใช่ใช่ใช่
เผื่
อมันจะยิงตกรถ
เผื่อมึงจะชนะเว้ยไม่ใช่หรอก
เออ อันนี้กูหวังดีนะฝากไปบอกด้วย
มีใครเทรดได้ป่ะรถจะพังอ่ะยังไม่ได้ซ่อมเลยโดนไล่ตาม
ช่วยอยู่โฮมโปรอยู่เหมือนกัน
มาพี่
ตรงไหนบอย
แบบกินยากันซ่อมรถแล้วแม่งก็ยังตามกูมาอีกอ่ะ
บอยอยู่ตรงไหนบอย
แต่ไม่นานกูว่านะ
ไม่เป็นไร
ไปได้ไม่ไกลหรอกแก๊งเนี่ย
มาหน้าโฮมโปร
รออะไร
ไม่น่า
มาดีมาดีอัพแตก
กูเห็นแม่งใส่กันอยู่ใส่กี่รอบมันแพ้มันไม่มันแพ้แล้วมันไม่เข็ดหรอกูอยากรู้
เคสใหม่ไง
ยาก
ไล่ล่าเองทำไม ก็มาอยู่สอนอไงมึงก็บอกอยู่ว่าผบ
ไปป้าหน้า
แม่งแพ้ไม่เข็ดจริงๆเลยว่ะ
ไหนมึง
ผมไปแล้วนะผมไปแล้ว
แหลมไง
ไม่อีกต้องไม่ต้อง
แหลมไปเรื่อยแหลมรายวันอะไม่รู้จัก
คันนึงได้แล้วน่ะไปไปบอยไปไป
เจอตำรวจ
แล้วหลังไปหมดแล้วหลัง
บอยวนกลับมาได้บอยวนกลับมาได้
ได้
ลงไปหลังไปหมดแล้ว
โฟนช่วยอยู่พี่บอย
อันนี้อันนี้อันนี้
ขึ้นก่อนนะ
ไอ้หลังโกโก้ข้างมา
แตกแตกสนามแตกสนามแตก
ได้ไปเทเลย
โก้กูต่อให้
เฮ้ย
เทเลยไป
ที่บ้านเยอะนะที่บ้านเยอะนะกูยื้ออยู่นะ
เทเลย
สวยสวยสวยอันนี้
ซ่อมรถเลยล็อกมึงมีกล่องซ่อมไหมกูมีเปล่าอะไร
มี
โอเคโอเคไปจอดซ่อมแป๊บนะไปจอดซ่อมแป๊บ
พี่บอยอยู่ไหน
จัดเลยว่ะใครโดนวะน้องโรงพยาบาล
ดีนะ
เอานะเดี๋ยวเข้าเนี่ย
เอ้ยฮัลโหลพี่ใกล้เอ่ยยัง
ลาบีลาบีป่ะใช่ป่ะ
ออกมาข้างนอกพี่โจ
ขอหน่อยกระเป๋า919
ตามมา
จบแล้ว
ไปดิกูไปรอละ
คอกหมูคอกหมูชลินไม่มันเลี้ยวขวาขึ้น
919หรอ
เขาสภา
กระเป๋า919
เหมือนกูเห็นมันรอเลยอีกกี่เคสแล้ว
ปาไปขับรถไปแถวๆสภานะ
พี่เกตพี่ story นี้ผมยังไม่ได้เหรียญเอ๋อเลย
มึงจะได้เหรียญเอ๋อได้ไงมึงมีปืนเวล4ไล่ล่าเคสอ่ะกูถามหน่อย
พี่ฟ้าพี่ฟ้ามาไอ้กบ
ไอ้อยู่ไหน
แล้วกูเจอแล้ว
ใช่ปะ
หรือว่าตอนที่เราไม่อยู่มันดีดากันใหญ่วะให้เรา
น่าใช่
มันกะลิกะลี่แน่นอน
บอกกู
กูว่ามันกะลิกะลี่แน่นอน
แม่งกะลิกะลี่
ไปนะกูต้องไปนะ
กะลิกะลี่
โฟนดิ
โอนออกนะโฟนต้องออกนะ
ไม่กีดกัดกันเนี่ยเอ้ย
มามึงได้มันแน่
มากูขอวัดกับมันกูขอวัดกับมันเลยดีกว่า
ผมมากๆกิน
กูว่าไอ้แบกิวไม่น่าจะได้เล่นเลยมั้งเนี่ย
ช่วยช่วยช่วย
แล้วจะลงไปชุบไงตำรวจไล่
มันจะดวงซวยอย่างเงี้ย
แล้วเออแล้วเออแล้ว
โดนตำรวจไล่อยู่
ออกพี่ชอน
เลยมีใครตกหรือเปล่านะตรงนั้นอ่ะ ออกเลยพี่เอ้ยจบแล้วจบแล้วจบแล้วไปสภาไปด่ามันดีกว่าไป
เนี่ยตำรวจแม่งเต็มบวบจัดเลยเหี้ยหอ
โอ้ยตำรวจไล่ว่ะโอ้เต็มเลยอ่ะ
ไปสภาเลยนะ
มันจบแล้วนี่
เออรีบชกรีบชกเจอแล้วเร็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 ว
<laughs>
อีกคนนึงหายไปไหน
มาช่วยรับมาช่วยรับนี้หน่อย
เอ้า เออ
เกียร์เดียวเนี่ย
เอ้าเออขามือ
ผมมาเลยเยอะแต่ว่าคนนั้นน่าจะเหลือน้อย
อ๋อ
ครับ
ใช่ผมก็เลยงงว่าทำไมไม่ถึงชุดคนนั้นก่อน
มันไม่ทันแล้วครับผมไม่รู้หรอกว่า
ตำรวจมันไม่รู้หรอกตำรวจมันไม่รู้หรอกตำรวจไม่รู้เว้ยอย่าโทษตำรวจตำรวจไม่รู้หรอกว่าเคสไหนเคสก่อนอ่ะ โง่จริงๆเลยไม่ชุบคนนั้นก่อน โง่ไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วมันเป็นคนอย่างเงี้ย
ไอ้อุ้มห่ออยู่ในรถเองนะน้อง
อันนี้มันจบแล้วไม่ใช่เหรอครับ
อะไรนะครับ
อันนี้มันจบแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมเพิ่งมาอะไรเดี๋ยวไปเวโทษตำรวจเฉย
เออจริงๆไหม
จะรู้ได้ไงวะ
เออโอ้ไม่เอาครับไม่ด่าครับไม่อย่าด่า
ไม่ใช่มันคำประทานของ
โอเค
แบบ
ก็เข้าใจได้
อะเพียวน้อยใจอ่ะ
เข้าใจได้ครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ควรด่าตำรวจครับ เอาจริงๆตำรวจมันไม่รู้หรอกว่าเคสไหนเป็นเคสก่อน
ผมมาช่วยปะ
เออช่วยก็บุญละ
เอ้ก็จริงพี่ ขออนุญาตตรวจบัตรคอนตัวนะครับผมวางตีไว้หน่อยครับ
นะครับ ไอ้เหี้ยล็อกครับ ไอ้เหี้ยมึงผ่ากูเก่ง นี่นะเออวันนี้ จบแล้วเย่เย่เย่พี่แจ็คแม่เข้า
จิตนะครับยาวิ่ง
ครับ
แล้วก็อันติสตัน
เย่
ครับยังเห็นนี้นะครับเป็นอุ้มนะครับเอ้ยอุ้มห่อนะครับ30,000 60 นาทีนะครับ
ครับ เย่พี่แจ็คแม่เข้าเย่พี่แจ็คแม่เข้าเย่พี่แจ็คแม่เข้า